มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาฟังทางนี้
โอ้ยมันหยังล่ะคือมาปลุกกันแต่เช้าแท้
จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมาชวนเที่ยวงาน
เป็นงานหยังล่ะ
กะงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาละแม่ครั้งที่แปดในวันศุกร์ที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนี่เด้
ในงานมีหยังแน่ล่ะเพิ่น
มีเบิร์ดสุอย่างบ่ว่าสิเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทผ้าฝ้ายเครื่องจักสานผ้าไหมผ้าไทยผลิตภัณฑ์งานฝีมือของเรือนจำราคาย่อมเยาก็มีเด้อมีฮอดเนื้อแดดเดียวปลาส้มแบบแซ่บยังบ่เบิดเด้ยังมีสินค้าเกษตรกรนำเด้อ
แต่เดี๋ยวก่อนเด้อกระทรวงยุติธรรมมาป่านนี้มาปรึกษากฎหมายได้บ่
ก็ได้ละเนาะเขามาให้คำปรึกษาฟรีพุ่นน่ะงานวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีมากันให้ได้เด้อ
ไปไปไปกับว่าท่านเพิ่นเพิ่น
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล วันนี้วันพุธ ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมครับ สิ้นเดือนสิงหาคม เอ่อเมื่อวานนี้ครับ ผมได้ไป พิธีสำคัญอีกพิธีหนึ่งนะครับ เป็นพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กพิเศษ แล้วก็เด็กพิการนะครับ โดยเป็นทุนของมูลนิธิคุณพุ่มนะครับซึ่งมี ทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่ง พระองค์ท่านทรงเป็นประธานมูลนิธิ คุณพุ่มนะครับ ซึ่งก็มีพิธีมอบทุนการศึกษา ให้กับ เด็กพิเศษและก็เด็กพิการที่อยู่ที่ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตสิบ ของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นอีก สถานที่หนึ่งนะครับที่ดูแล เด็กๆที่มีความ ผิดปกติ เป็นเด็กพิเศษแล้วก็เป็นเด็ก ที่มีความผิดปกติทางร่างกายด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตสิบนะครับเป็นภารกิจของศูนย์นี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องทุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่มเนี่ยนะครับ ก็มีที่มาอย่างนี้ครับ คุณพุ่ม คุณพุ่มเนี่ยก็เป็นพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ ซึ่ง คุณพุ่มก็ได้มีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากเหตุ คลื่นสึนามินะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ในคราวที่สึนามิ พัดคลื่นยักษ์ถล่มที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็พังงานะครับในเหตุการณ์นั้นคุณพุ่มก็ได้เสียชีวิตนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ทูลกระหม่อม หญิงอุบลรัตน์ พระองค์ท่านก็ทรงที่จะ ก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นมาเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณพุ่มนะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นได้ประทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับเป็นทุนเริ่มแรกในการก่อตั้งมูลนิธิ แล้วก็เพื่อเป็นการรำลึก ถึงพระโอรสของพระองค์นะครับที่ สูญเสียไปนะครับในเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ มูลนิธินี้ก็ก่อตั้งขึ้นมาในปีรุ่งขึ้นเลยนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็หนึ่งในกิจกรรมของมูลนิธิคุณพุ่มนั้นเนี่ย ก็คือการมอบทุนการศึกษาประทาน ให้กับเด็ก พิเศษเด็กพิการนะครับที่อยู่ในศูนย์ศึกษาพิเศษ แล้วก็ เป็นผู้ยากไร้นะครับก็มีการมอบ ทุนการศึกษาประทานมา ทุกปีเลยครับตั้งแต่ปีจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยก็ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณมอบ ทุนประทานทุนการศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับต่อเนื่องมา จนถึงปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับก็ติดต่อกันในแต่ละปีเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในปีนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทุนการศึกษาที่มอบให้กับเด็กพิเศษเด็กพิการที่ยากไร้ของจังหวัดอุบลราชธานีที่อยู่ในศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยก็มีทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดทุนด้วยกัน ทุนละ ห้าพัน บาทครับ ทุนละ ห้าพัน บาทก็เป็น รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ย เก้าแสนสี่หมื่น บาทนี่คือจังหวัดอุบลจังหวัดเดียวนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดทุนด้วยกันทุนละ ห้าพัน บาท แล้วก็พระองค์ท่านทรงประทานทุนลักษณะแบบนี้เนี่ยทุกจังหวัดเลยครับนี่คือ พระ กรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรง ดำเนินการผ่านมูลนิธิเพื่อเป็นการระลึกถึง พระโอรสของพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ใน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดทุนนี้เนี่ยก็ถือว่า จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยมีเด็กพิเศษที่อยู่ในการดูแลของศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยเขตสิบเนี่ยนะครับ อยู่ทั้งสิ้นเนี่ยร่วมๆเกือบๆเก้าร้อยคนนะครับ ในเก้าร้อยคนนี้ก็กระจายอยู่ในทั้งยี่สิบห้าอำเภอเลยเขาก็มีหน่วยที่ รับในการดูแลเด็กๆแล้วก็ผู้ที่พิการแล้วก็มีความพิเศษ ดังกล่าวนะครับในทุกศูนย์เลยนะครับที่อยู่ในกระจายอยู่ในทุกอำเภอ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เป็นพระประสงค์ของ ทูลกระหม่อมนะครับที่พระองค์ท่าน ทรงอยากให้กำลังใจนะครับให้กับครอบครัวผู้ปกครอง ของผู้ที่ต้องดูแลเด็กพิเศษหรือเด็กที่พิการเนี่ยนะครับ คุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายที่ต้องดูแลบุตรหลานที่มีความพิเศษแล้วก็หรือมีความพิการเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาระหนักครับ ซึ่งพระองค์ท่านก็มีพระประสงค์ที่จะให้กำลังใจ ดูแล ลูกหลานปกตินี่ก็ว่ายากแล้วนะครับดูแลผู้พิการเด็กๆลูกที่เป็นผู้พิการหรือ ผู้ที่มีความพิเศษเนี่ยก็จะยากยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ยิ่งมีฐานะยากจนยากไร้เข้าไปอีกเนี่ยก็ทำให้ ความลำบากจะจะมีเพิ่มมากขึ้นเลย ในการประทานทุนให้ทุนละ ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับก็ถือว่าถึงแม้เป็นเงินไม่มากเนี่ยนะครับแต่เป็นพระ พระประสงค์ที่จะทรงให้กำลังใจ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่ต้องดูแลลูกๆหลานๆให้ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้มีความเข้มแข็ง ต่อสู้อดทนนะครับแล้วก็เลี้ยงดูแลเด็กพิเศษเลี้ยงดูลูกหลานที่เป็นเด็กพิเศษเด็กพิการเนี่ย ให้ช่วยให้เขามีพัฒนาการ ที่ดีขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการ การเอาใจใส่การ มันทำให้คล้ายๆเหมือนกับกายภาพนะครับก็ทำให้เขาจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นช่วยเหลือตนเองได้มากขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ ทรงเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะครับที่ เข้ารับประทานทุนการศึกษาให้กับ ลูกๆหลานๆของผู้ที่ มีลูกเป็น เด็กพิเศษแล้วก็ พิการนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในพิธี มอบทุนเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ก็มีพระราชดำรัสนะครับหรือเป็นคำพูดนะครับภาษาชาวบ้านเนี่ยแหละครับ เป็นคำที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระองค์ท่านทรง ทรงฝากมาเลยนะครับเป็นคำพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเลย เนื้อความก็อย่างนี้ครับโดยย่อเนี่ย พระองค์ท่านก็ ขอให้ นำทุนการศึกษาที่ได้รับจากมูลนิธิคุณพุ่มเนี่ยแหละครับ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบุตรหลานที่มีความต้องการพิเศษของท่าน ทุกๆท่านเลย เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยได้รับการพัฒนาศักยภาพ และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ การพัฒนาบุตรหลานท่าน ควรพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทุนการศึกษาจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระของท่านระดับหนึ่ง เด็กพิการหรือเด็กพิเศษจะมีศักยภาพและช่วยเหลือตนเองได้มากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ข้าพเจ้าซึ่งหมายถึงทูลกระหม่อม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน มีความอดทนมุ่งมั่นในการพัฒนาบุตรหลาน เพื่อให้มีศักยภาพและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นี่แหละครับคือพระราชดำรัสของทูลกระหม่อมหญิงนะครับที่พระองค์ท่านทรง มอบให้กับผู้ปกครอง ทุกๆท่านเลยที่ได้รับประทานทุนในครั้งนี้นะครับในปีนี้ซึ่งต่อเนื่องมาทุกปีเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เป็น พระกรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับที่ทรงมีให้กับ ผู้ปกครองหรือครอบครัวที่ประสบปัญหาเรื่องลูกต้องดูแลลูกที่พิเศษหรือพิการเนี่ยครับ ซึ่งพอในการเสร็จพิธีแล้วเนี่ยผมกับท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยนะครับ ก็มีได้แจกขนมเด็กๆแล้วก็ชวนมา มี พูดไปพูดมามี เด็กน้องพิเศษคนบางคนก็จะอยากแสดงออกนะครับ ก็จะเชิญเขาออกมาแล้วก็ให้เขาเต้นให้เขาร้องก็อาจจะร้องไม่ไม่ไม่คล่องนักแต่ว่าก็ได้แสดงออกได้เต้นกันหน้าเวทีนะครับก็เป็นที่สนุกสนานนะครับ เพลงอะไรผมจำไม่ค่อยชัดเจนเรียกว่าเพลงโคโบวาอะไรสักอย่างที่ เป็น ชุดสีเหลืองแดงนะครับที่เป็นเพลงฮิตของเด็กๆนะครับ น้องคนหนึ่งชื่อน้องออมสินนะครับน้องออมสินนี่ก็ถือว่าเป็นเด็กพิเศษ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขา ร้องได้เขาเขาจะร้องนะครับแล้วก็ ก็เปิด เพลงเป็น คลิปเสียงแล้วก็ให้เขาร้องคลอคลอไปนะครับแล้วก็เต้น ร้องนี่ไม่เท่าไหร่ครับแต่เต้นนี่เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนออกมา เต้นกระโดดกันสนุกสนานพอสมควรได้สักสองสามเพลง ก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับภารกิจของศูนย์การศึกษาพิเศษ แห่งนี้เนี่ย ของเขตสิบเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งใน สถานศึกษาที่ดูแลเด็กพิเศษ ยังมีโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นะครับ ที่อยู่ในภายใต้การดูแลของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเขาก็มี หน่วยงานที่ดูแลเรื่องการศึกษาพิเศษโดยเฉพาะเลย ก็จะมีหน่วยงานย่อยคือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ แล้วก็ศูนย์การศึกษาพิเศษ นะครับก็อยู่เป็นภารกิจ ที่เสริมต่อเนื่องกันครับสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อให้ลูกๆหลานๆเด็กๆผู้ที่มีความพิเศษหรือผิดปกติทางร่างกายเนี่ย ได้รับโอกาสในการเข้าถึงการศึกษานะครับ แล้วก็เพื่อให้เขามีทักษะ ในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับก็แบ่งเบาภาระของ ครอบครัวด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่า ชมเชยยินดีอย่างยิ่งเลยผม ได้พบกับคุณครูแต่ละท่านซึ่งมีจำนวนมากเลยนะครับน่าจะสามสิบคนได้ นะครับส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเลยนะครับแล้วก็ดูแลเด็กพิเศษผมก็ขอบคุณคุณครูแล้วก็ผู้บริหารผอ.โรงศูนย์การศึกษาพิเศษ ว่าทุกท่านเนี่ย เอ่อเสียสละแล้วก็มีความ มานะอดทนแล้วก็ทำงานในลักษณะนี้เนี่ยถือว่าต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นข้าราชการครูที่ใช้ความพยายามมากกว่าอาชีพหรือว่าแขนงงานส่วนงานอื่นๆเลยเพราะต้องอยู่ ต้องดูแลเด็กๆที่เขามีความพิเศษซึ่งต้องการการดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับก็ขอขอบคุณแทนผู้ปกครอง ไปถึงคณะครูทั้งหมดด้วยวันนั้นผมเมื่อวานนี้ผมก็ได้ ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมถึงการเสียสละการทำงานในหน้าที่อัน มีความสำคัญยิ่งในส่วนนี้นะครับแล้วทำให้ผู้ปกครองเขาก็คลายความกังวลใจไปเยอะนะครับเพราะว่าถ้าลำพังให้เด็ก อยู่กับผู้ปกครองทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาการแล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษผู้ปกครองเองก็ ไปทำมาหากินเลี้ยงชีพก็ไม่ได้อีกต้องนั่งดูแลตลอดเวลา เหล่านี้นะครับที่ เป็น เรียกว่าเป็นภาระอันหนักเลยนะครับ ดังนั้นการให้กำลังใจนะครับ กับครอบครัวลักษณะนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยโรงเรียนสงเคราะห์ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็น สิ่งที่ตัวช่วยได้เป็นอย่างดีช่วยดูแลช่วยพัฒนาการเขาได้ช่วยเหลือตัวเองได้ บ้างนะครับ ดังนั้นถ้าหากพ่อแม่พี่น้องมีโอกาสนะครับมีโอกาสแวะเวียนไปทั้งโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นะครับศูนย์การศึกษาพิเศษต่างๆที่มีน้องๆลูกๆหลานๆเราเหล่านี้อยู่เนี่ยอาจจะแวะเวียนไปให้กำลังใจเอาขนมไปฝากบ้าง เอ่อเห็นรอยยิ้มของ เอ่อเด็กๆเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ก็ก็ชื่นใจครับพ่อแม่น้องครับ ทำให้เราเห็นว่า การ อยู่ในสังคมเนี่ยก็คงต้องมีการแบ่งปันช่วยเหลือคนที่เขาอาจจะด้อยโอกาสมากกว่านี่คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยครับแล้วความสุขคนให้เนี่ยเขาเขาบอกจริงไอ้นี่ถือว่าจริงเลยนะครับพ่อแม่น้องครับการให้เนี่ยทำให้ มีความสุขมากกว่าคนรับซะด้วยซ้ำนะครับนี่คือสิ่งที่ เป็น สิ่งที่ต้องช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือแล้วก็ช่วยกันอุ้มชูในคนที่มีโอกาสน้อยกว่านะครับเพื่อให้เขาได้ อยู่ในสังคมได้ โดยไม่ลำบากมากนักนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่กราบเรียนครับว่า ภารกิจของศูนย์เนี่ยก็มีความสำคัญ แล้วก็สิ่งที่ พ่อแม่พี่น้องจะมีโอกาสแวะเวียนไปได้ก็ก็ขอเรียนเชิญนะครับจะได้ช่วยกันในการดูแลด้วยนะครับส่วน คนละไม้คนละมือนะครับ เมื่อพูดถึงเด็กพิเศษเด็กพิพิการเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ ผมก็อดมาดูเรื่องนี้อีกไม่ได้ก็เลยนำเรื่องนี้มาด้วยนะครับ ถือว่าเป็น สิ่งที่ก่อให้เกิดความพิการได้เลยนะครับก็อยู่ใน เอ่อเรียกว่าโรคกลุ่มโรคที่ เอ่อเป็นปัญหากับทั่วโลกเลยในตอนนี้นะครับ โรคที่ทำให้เกิดความพิการหรือแม้กระทั่ง มากถึงขนาดเสียชีวิตเนี่ยก็คือโรคหลอดเลือดในสมอง ซึ่ง ถือว่าเป็น โรคหนึ่งที่ เรียกว่าอันตรายร้ายแรงเลยนะครับ โรคหลอดเลือดในสมองเนี่ยหรือที่ภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่าสโตรกนะครับ เอ่อเป็นโรคที่ เกิดจากสมองขาดเลือดไปเลี้ยงนะครับ โดยความผิดปกติซึ่งมีอยู่สองลักษณะคือเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ย ตีบนะครับทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้สมองนี่เขาต้องใช้เลือดไปหล่อเลี้ยงเพื่อที่ให้เขามีชีวิตนะครับสมองเป็น เป็นเป็นเซลล์ส่วนหนึ่งถ้าสมองไม่มีเลือดไปเลี้ยงก็สมองก็จะตายนะครับสมองตายนี่ก็ก็ก็เหมือนกับ คนที่ไม่ ต้องนอนนิ่งเป็นเป็นเป็นผักเลยนะครับนี่คือ ความอันตรายของโรคนี้ก็เกิดจากหลอดเลือดเนี่ยมันมันตีบเลือดไปไม่ได้ ก็ทำให้สมองขาดเลือด หรืออีกความผิดปกติหนึ่งก็คือหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงเนี่ยมันแตกเลยนะครับพอแตกปั๊บก็ เอ่อเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยเลี้ยงเลือดก็จะไม่ไปเลี้ยงสมองแล้วแถมยัง เอ่อเลือดที่ออกเนี่ยก็จะไปกดเนื้อสมองก็ทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงเข้าไปอีกนี่คือภาวะที่เกิดขึ้นที่เขารวมเรียกว่าโรคหลอดเลือดในสมอง คราวนี้โรคนี้เนี่ย ถือว่าเป็นโรคใกล้ตัวนะครับเพราะว่ามีผู้ป่วยใหม่ในแต่ละปีเนี่ยเขาบอกว่ามากถึง สองแสน คนเลยนะครับต่อปี เป็นมากเป็นน้อยแต่ก็เป็นลักษณะโรคหลอดเลือดในสมองเนี่ยก็รวมๆแล้วก็ สองแสน คนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ โรคนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย สามถึงห้าหมื่น คนด้วยกัน ก็ไม่น้อยเลยนะครับ ห้าหมื่น คนต่อปีนะครับ ก็ถ้า ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ก็แสดงว่า วันละ สามวันละวันละสิบยี่สิบคนเลยนะครับก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตก็ค่อนข้างมากเลย ซึ่งก็ยัง นอกจากจะ อันตรายถึงกับเสียชีวิตแล้ว สามถึงห้าหมื่น รายต่อปีแล้วเนี่ย ยังเป็นสาเหตุทำให้เกิดความพิการด้วยนะครับ อีกจำนวนมากเลยนะครับจำนวนพิการเพราะว่าคนป่วยรวมๆแล้ว สองแสน ต่อปีเนี่ย เสียชีวิตประมาณ สามหมื่น แล้วก็ เอ่อเกิดเป็นคน พิการอีกเนี่ยก็อีกจำนวนหนึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควร ซึ่งกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยแหละครับถือเป็นโรคร้ายแรงที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต เขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยมีห้ากลุ่มโรคครับที่ทำให้ เกิดการเสียชีวิตมากเนี่ยกลุ่มแรกคือกลุ่มโรคมะเร็งนะครับ กลุ่มที่สองคือโรคหัวใจ กลุ่มที่สามก็คือหลอดเลือดสมองเนี่ยแหละครับ กลุ่มที่สี่ก็กลุ่มโรคปอด แล้วก็ กลุ่มที่ห้าคือกลุ่มที่เป็นโรคต่อเนื่องจากโรคเบาหวาน ก็เป็นห้ากลุ่มที่เป็นโรคร้ายแรงเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตมากนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหลอดเลือดสมองนี่ก็เป็นโรค อันตรายอีกโรคหนึ่งอีกกลุ่มโรคหนึ่ง อาการที่พบเนี่ยครับเขาก็บอกว่า พอ เส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดแตกในสมองเนี่ยอาการที่พบชัดเจนเลยคือ บริเวณใบหน้าเนี่ยก็จะมีสิ่งผิดปกติเลยเช่นปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวไปเลยนะครับหรือพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรงนะครับเคลื่อนไหวไม่ได้หรือเคลื่อนไหวลำบากไปครึ่งซีกทำนองนี้นะครับนี่คืออาการที่ ผิดปกติที่พบได้ทันทีเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโรคนี้เนี่ยถ้ามาถึงคุณหมอเร็วเนี่ยนะครับก็ยิ่งเร็วยิ่งช่วยได้เยอะยิ่งหายเร็วนะครับ ดังนั้นเขาจึงบอกว่าภายในเวลาไม่เกินสี่ชั่วโมงเนี่ยถ้ามีอาการอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับใบหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรงอย่างผิดปกติเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์ภายในสี่ชั่วโมงเลยนะครับอย่าให้ช้ากว่านั้น เพราะถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยจะรักษายากแล้วแล้วก็จะอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ ผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับเขาก็บอกว่า ก็จะเป็นบุคคลที่ มีโรคประจำตัวเช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานโรคหัวใจนะครับโรคไขมันในเส้นเลือดสูงนี่คือเป็นกลุ่มโรคที่เสี่ยงต่อทำให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมองทั้งสิ้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของการรักษาโรคลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คงต้องรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเป็นโรคหลอดเลือดในสมองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องการป้องกันเนี่ยนะครับก่อนที่จะเกิดโรคเหล่านี้เนี่ยก็ เรียกได้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ เลี่ยงเลยนะครับที่ผมกราบเรียนพ่อพี่น้องว่าเป็นโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย ต้องเลี่ยงรสจัดทั้งหมดเลยนะครับเค็มจัดหวานจัดนะครับรสจัดต่างๆเนี่ย ต้องลดลงนะครับอย่างที่ผมเคยเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องว่าเรามาลดกันคนละครึ่งเลยนะครับเช่นเคยใส่ ในตำส้มเราเคยใส่น้ำปลาร้าอยู่สามช้อนเนี่ย ก็ใส่เหลือสักช้อนครึ่งนะครับลดลงครึ่งหนึ่งเลย น้ำปลาที่เคยเอามาราดกับข้าวเนี่ยนะครับ หรือจิ้มอะไรต่างๆเนี่ย เดิมราดอยู่เท่าไหร่ใช้อยู่เท่าไหร่ก็ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับก็จะทำให้ ความเสี่ยง ในการที่จะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงและต่อเนื่องไปยังเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็จะได้ลดความเสี่ยงลงนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายนะครับถ้าพ่อแม่น้องที่ทำงานเหงื่อออก ทั้งวันอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าได้ออกกำลังกายแล้วครับอย่างน้อยก็ได้เดินได้ มีการ ขยับแข้งขยับขาก็ถือว่าได้ออกกำลังกายก็ยังยังดีกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่จะเป็นความเสี่ยงด้วยนะครับ เหล้ากับบุหรี่เนี่ยก็สำคัญครับบุหรี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวกระตุ้นเลยนะครับทำให้ หลอดเลือดเนี่ย อาจจะมีปัญหามากหรือว่าเสี่ยงมากกว่าคนอื่นนะครับดังนั้นเนี่ย ลักษณะแบบนี้แหละครับที่จะต้องลดต้องเลี่ยงกันแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสุขนิสัยเพื่อที่จะมาลดความเสี่ยงของการเกิดโรคที่ เป็นโรคอันตรายดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรื่องการเน้นย้ำเรื่องนี้แหละครับสำคัญมากว่าถ้ามีอาการฉับพลันขึ้นมานะครับหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงพูดผิดปกติไปจากคนที่เราเคยเป็นอยู่เนี่ยนะครับ ให้รีบมาหาหมอเลยนะครับอย่าไปวางใจเอง นะครับว่ามันไม่ ไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวนั่งพักก็หายเดี๋ยวดมยาสักหน่อยก็หายก็คง ต้องดูอาการให้ชัดเจนนะครับถ้ามีลักษณะแบบนี้เนี่ยผิดปกติถือว่าผิดปกติไม่ใช่เป็นลมไม่ใช่อะไรที่ต้องดมยาได้หายได้นะครับ ไปพบแพทย์ภายในเวลาสี่ชั่วโมงนะครับไปยิ่งเร็วยิ่งยิ่งดีคุณหมอเขาจะได้ วิเคราะห์แล้วก็จะได้ตรวจให้มันชัดเจนจะได้แก้ไขได้ได้รวดเร็วนะครับจะได้ไม่อันตรายนะครับ นี่คือสิ่งที่ต่อเนื่องวันนี้ก็เลย นำเรื่องนี้มาพูดอย่างต่อเนื่องไปเพื่อที่จะเป็นเกร็ดความรู้เป็นความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ กลับมาที่โควิดครับพ่อแม่น้องครับเมื่อวานนี้ตัวเลขน่ายินดีเลยนะครับของประเทศไทยเนี่ยตัวเลขต่ำกว่า หนึ่งพัน เป็นครั้งแรกผมจำไม่ได้แล้วครับว่าครั้งแรกในรอบกี่เดือนมาแล้วนะครับ เมื่อวานนี้คนป่วยของเราเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบสี่คนต่ำกว่า หนึ่งพัน คน แต่อย่าลืมนะครับตัวเลขตัวนี้เนี่ยคือตัวเลขคนที่เข้าโรงพยาบาลนะครับดังนั้นเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ สองถึงสามพัน คนก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเหมือนที่ เรารับทราบมานะครับว่า โรคโควิดขณะนี้อาการอาจจะรุนแรงน้อยคนก็อาจจะไม่มาเข้าโรงพยาบาลแล้วก็รู้วิธีการรักษาตัวมากขึ้นแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการระบาดมันลดลงนะครับยังไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นนะครับเพียงแต่บอกว่าคนเข้าโรงพยาบาล เมื่อวานนี้เนี่ยน้อยกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมาเลยต่ำกว่า หนึ่งพัน คนนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับอย่างน้อย ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นผู้เสียชีวิตยังยังคงเยอะอยู่นะครับยี่สิบเจ็ดคนด้วยกัน ก็ถือว่ายังทรงๆอยู่ในระดับสามสิบคนบวกลบ ก็ยังเยอะอยู่นะครับในสำหรับผู้ที่เสียชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นอุบลของเราเนี่ยเมื่อวานมีผู้เสียชีวิตหนึ่งท่านนะครับเป็น ผู้สูงอายุ อายุแปดสิบแล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่กราบเรียนครับผู้ที่สูงอายุจะเป็นความเสี่ยงอย่างสูงเลยถ้าติดโควิดแล้วไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็โอกาสเป็นอาการรุนแรงแล้วก็ถึงกับเสียชีวิตเนี่ยมีสูงมาก ดังนั้นเนี่ย ถ้ายังไงก็ตามครับถ้า ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านสมมติอายุมากมากมากแล้วเนี่ยแปดเก้าสิบแล้วท่านยังไงท่านก็ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยแหละครับ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกันไม่ยังไงก็ไม่ฉีดท่านก็อาจจะ กลัวอะไรของท่านซึ่ง หมด ที่หมดมุกที่ที่ลูกหลานจะชวนไปฉีดแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าเราต้องกันให้ท่านไม่เสี่ยงนะครับ ไม่ให้เสี่ยงให้ติดลูกหลานที่เข้าไป ป้อนข้าวหรือหยิบของจับของอะไรต่างๆต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับเวลาเข้าไป ท่านไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วท่านไม่ได้ติดจากข้างนอกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุขนาดนั้นก็คงอยู่ในบริเวณบ้านนะครับถ้าแข็งแรงหน่อยก็เดินอยู่ในบริเวณบ้าน ถ้าไม่แข็งแรงก็อยู่ภายในบ้านทำนองนี้นะครับก็ไม่ได้ไปติด จากความเสี่ยงที่ไหน ความเสี่ยงที่วิ่งเข้ามาหาท่านก็คือลูกหลานเนี่ยแหละครับบุตรหลานที่เข้ามา ช่วย เช็ดตัวช่วยป้อนข้าวหรือว่ามาช่วยหยิบจับของหรือมาคลุกคลีใกล้ๆนี่แหละครับนี่คือความเสี่ยง ดังนั้นถ้าคนในครอบครัวเนี่ยช่วยกันป้องกันนะครับถ้ายังไงแล้วเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยในบ้านเนี่ยก็จะช่วยได้ ระดับหนึ่งเลยนะครับก็จะได้ปลอดภัยด้วย ผู้สูงอายุเราก็จะได้ ไม่ติดเชื้อนะครับแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคโควิด ซึ่งถ้าเป็นแล้วก็จะรุนแรงทำนองนั้นนะครับก็ต้อง กำชับกันอีกครั้งหนึ่งครับพ่อน้องครับเรื่องหน้ากากอนามัยเรื่องล้างมือนะครับก็ต้อง ทำในบ้านด้วยทำนอกออกนอกบ้านก็ต้องยิ่งทำด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ปลอดภัยครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพอกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาฟังทางนี้
โอ้ยมันหยังล่ะคือมาปลุกกันแต่เช้าแท้
จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมาชวนเที่ยวงาน
เป็นงานหยังล่ะ
กะงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาละแม่ครั้งที่แปดในวันศุกร์ที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนี่เด้
ในงานมีหยังแน่ล่ะเพิ่น
มีเบิร์ดสุอย่างบ่ว่าสิเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทผ้าฝ้ายเครื่องจักสานผ้าไหมผ้าไทยผลิตภัณฑ์งานฝีมือของเรือนจำราคาย่อมเยาก็มีเด้อมีฮอดเนื้อแดดเดียวปลาสมแบบแซ่บยังบ่เบิดเด้ยังมีสินค้าเกษตรกรน้ำเด้อ
แต่เดี๋ยวก่อนเด้อกระทรวงยุติธรรมมาป่านนี้มาปรึกษากฎหมายได้บ่
ก็ได้ละเนาะเขามาให้คำปรึกษาฟรีพุ่นน่ะงานวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ศาลาเลื่อนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีมากันให้ได้เด้อ
ไปไปไปกับว่าท่านเพิ่นเพิ่น